สวัสดีครับผม ร่วมนัดครับผม ขอบคุณพี่น้องแฟนๆรายการวิถีคนใต้มากนะครับผม ที่ว่าเห็นร่วมนัดเงียบไป2-3 วัน ตักเช็ดมาโทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าร่วมนัดไม่สบายหรือเปล่าเห็นเงียบๆไป ผมสบายดีนะครับผมไม่ได้เป็นอะไร นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ว่า คิดถึงกันแล้วก็ห่วงใยกัน ก็แค่ยุ่ง ดับเตรียมนั่นนี่นะครับผมเพราะว่า เพื่อจะไปถ่ายวิดีโอ ที่จังหวัดตรัง พังงา กำหนดการ ผมเดินทาง วันที่5นะครับผมวันที่5กุมภาพันธ์นี้ ต่อลือนี่ใกล้จะถึงเนี่ย แล้วก็อาจจะไปเวตอกเบ็ด ที่ตรังด้วยสัก2-3 วัน นะครับผม แต่ว่าถ้าว่า ดูแล้วว่า ตกเบ็ดพานที่นั่น ตัวเติบๆก็ว่าเดี๋ยวอาจจะว่าสักอาทิตย์นึงก็ได้นะครับผมได้เปลี่ยนบรรยากาศมั้งท่านผู้ชมก็ได้รับชมไม่เบื่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่กันว่าเบ็ด ที่ผมเตรียมไว้จะเอาไปตก ปลาที่ทะเลอันดามัน ที่ตรังนะครับผมหรือว่า เที่ยวแนววินที่เกาะลิบง คันนี้ยาว8 ฟุต เป็นคันไฟเบอร์ แล้วก็ เบอร์อะไรเหรียญหน้าเหรียญคันนี้นะครับ มีอะไรเหรียญโลกกัน เบอร์ให้เหรียญพี่น้องอ๋อเบอร์4,000นะครับผมนี่ เบอร์4,000มองเห็นไหมบังกัน โอ้นี่ รอกเบอร์4,000นะครับ เอ็นก็ใหญ่ตัวนี้กา ถ้าติดตัวหนึ่งสัก10 โลหรือว่า15 โลนี่ผมว่าน่าไม่ปลือ น่าเอาอยู่นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน ซื้อมานานแล้วคันนี้ ประมาณสัก10 ปีได้ คันนี้นะคันไฟเบอร์ หนักสักนิดนึงแต่ว่าเหนียวมาก คันที่สอง คันนี้ก็ยาว8 ฟุตเหมือนกัน ก็คันใหญ่เท่ากัน โลก็ ไม่ใช่โลยี่ห้อเราผมใช้เอาที่ไม่แพงของผม เอาราคาประหยัด นี่ อันนี้เราเบอร์3,000 เห็นเพิ่งเปลี่ยนไหม เป็นการไฟเบอร์เหมือนกัน ใหญ่เลยนักอึก ตกปลาเพื่อได้ตัวใหญ่บ่อทะเลอันดามัน มีแต่ปลาตัวใหญ่สมบูรณ์ เบ็ดเสร็จแล้วส่งคันนี้ ตกประมาณคันละพันนะครับผมทั้งเบ็ดทั้งโลก แล้วก็ ทั้งคันเบ็ดแล้วก็โลกเบ็ดแล้วก็ไส้เบ็ดนะครับผมสมัยนั้นตอนผมซื้อ ก็ไม่แพง นะ พอมันเป็นเบ็ดคันใหญ่เบ็ดตกในทะเล แล้วก็ คันนี้กัน ดูคันนี้ก่อนคันเล็กนี่ไว้ก่อนไอ้นี่เพิ่งซื้อมาไหม แล้วก็คันนี้ เป็นคันแรกเลยที่ว่าผมซื้อผมสร้างก่อนเพื่อน นะครับ คันไฟเบอร์ตัน คันนี้ ยาว คันนี้ยาว7 ฟุต ที่ว่าผมไปตกปลาโจรกันนี้เลยพี่น้องเออนะครับผม เหนียวมากคันนี้แต่ว่านักสักนิด นะแรงว่าเรื่องฮักไม่ฮักนะครับผมเป็นคันไฟเบอร์มันเหนียวนะตัวบัวนี่รับรองครับผมยังแม็กเลยเบ็ดคันนี้ตัวบัวได้นะครับ โลก็ เบอร์2,000อันนี้แต่ว่าตัวเล็กมันให้เลยโหหนักมากแต่คันนี้15 ปีได้ ไส้เอ็นนี่เปลี่ยนไล่โลเลยนะครับผมประมาณ3 จุดเลย 3.4 จุดเลย โอเคตรงนั้นแล้วก็ คันนี้คุณสั่งมาไหม หลอกเบียด นะครับผม ไล่เคปราอันนี้เพิ่งได้มาเล็กไม่กี่วันเลยครับผมสั่งจากลาซาด้า คันยาว6 ฟุตคันก็เป็นคาร์บอน ผสมกับ ไฟเบอร์นะครับผมใน ลาซาด้าในโพสต์ที่ว่าเขาโพสต์ลงท้าย ผมก็อ่านมาตามนั้น โลกนี้ เป็นของต่างประเทศเป็นของ เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมไม่ใช่ของจีน ยี่ห้อก็ เดี๋ยวผมให้ดูกรองไว้ราคา530 บาท ลายคลิปได้ช่วยดี แต่ก็ไม่แพงพวกนะ กรองมัน นี่แหละครับผมกรองมัน ยี่ห้อ อะไรเดี๋ยวผมดู <laughs> เนี่ยยี่ห้อเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวไว้ได้ไปตอกมั้ง โลกราคา530 บาท คันราคา350 บาท รวมกันก็เป็น880 บาท นะ แล้วก็ไส้ ผี มวลหนึ่ง100 เมตร ก็ไส้ผีนี่รู้สึกว่าอะไรเนี่ยลืมไปแล้ว200 ปอนด์เท่าไหร่ หรือว่า100 ปอนด์เท่านั้นเลย นะครับ ก็ ไปได้ต่อกันนะครับผมคันก็ยาว6 ฟุตแต่ว่าผมชอบมากเลยคันสวยมาก มันมีน้ำหนักเบา นะเวลาเวียนก็น่าจะผ่าน โอเคครับผม แค่นี้แหละแต่ว่าคันนี้เอาไว้ตกปลาช่อนเดี๋ยวเปลี่ยนจากหลอกสปินแบบเก่ามาใช้ตกหลอกเวียนบ้างเวียนเยื่อปลอมมา โอเค มีอะไรอีกบ้างอ๋อดูอีกอันนี้คันนึง คันนี้ ทุกมากๆเลยพี่น้องนะครับผม คันยาว6 ฟุต เป็นคันคาร์บอนผสมกับเรซิน ในโพสต์ว่า ที่เขาพูดกัน มาพร้อมกับ โลก หนึ่งตัว นะครับผมโลกตัวเล็ก เป็นของจีน เป็นของจีนก็จะมีปลาจีนอยู่ของจีนแดงไหมไม่รู้ เบอร์ 2000นะครับผมลงที่แล้วนะ เบอร์ 2000ไว้ต่อพวกมุงเอียด ขั้นเบามากนะครับผม ทางเบ็ดทางโลกแล้วก็ทางซ้าย รวมกันแล้ว750 บาท ไม่เพียงผู้ว่านะ <laughs> มีสักกันนึงก็พอได้ตกเลยนี่ผมว่า ในโพสต์นั้นไปลูก ฝรั่งยืนถือเบ็ด ตกในทะเลแล้วก็ขั้นโค้งอยู่แบบนี้เลยนะครับผมขั้นโค้งอยู่แบบนี้เลย ผมว่าน่าจังมากันใหญ่แต่ว่าผมมา แต่ผมมาก็เนี้ยเลยครับตาเทียนเลย ก็ได้นะมาถึงเลยครับ โอเคไว้ต้องว่างงกันนี้กันเลย700 กว่าบาทไม่เว้งครับผมพอได้ใช้โอเคนี่แหละครับผมเบ็ดลงนะ มี5 ขั้น นะครับผม วันที่5เดินทางไป ตรังก่อนนะครับผมไปตรังเสร็จ เลยไป ที่ภูเก็ตไปถ่ายวิดีโอที่ภูเก็ตแล้วก็ มีแฟนคลับชวน ไป กินข้าวด้วยกันสักมื้อนึงที่ภูเก็ตนะครับผมแล้วก็ ผมก็รับปากไปแล้วว่าจะไปก็อยากจะไปดูพื้นที่ ที่นั่นด้วยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวได้ทำวิดีโอ ที่ แปลกหูแปลกตาจากที่ว่าเคยดูมา ในพื้นที่ไหมนะครับผม ก็ได้ เพลิดเพลินมีอรรถรสในการชมไปอีกแบบนึงนะครับผมแล้วก็ตอนกลับก็จะเวเอาเรือ ที่เกาะปันงี้พังงา เอากลับมาที่สงขลานะครับผม นะ ก็ รอติดตามรับชมนะครับผมพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่ว่า กลับมาถามกัน ว่าล่วงนัดไปไหนยังไงโกงใจก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมที่ว่าไม่ได้มา เป็นเพื่อนกัน ในเฟซในไลน์ก็ รอติดตามร่วมนัดนะครับวันสองวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอัพคลิปลงก็ได้รับชมกันแบบสนุกสนานแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ ลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันที่เราเร็วๆนี้นะครับผม นุกกันแน่รับรอง